ก็เลยเล่า ก็เลยแจ้งเหตุการณ์ที่ตนว่าไม่ได้ไปก็ให้น้องชาย ไป พอทราบว่าพระเศรษฐีฟังคำนั้นแล้วก็จึงร้องลั่นว่า อย่าได้ฆ่าเลยอย่าได้ฆ่าเลยก็ปานประหนึ่งว่าโลหิตเดือดพล่านในศีระ ประคองแขนคร่ำครวญว่าช่างหม้อผู้เจริญอย่าได้ฆ่าอย่าให้ฉันชิบหายเสียเลย อย่าให้เราชิบหายเสียเลยดังนี้ก็ได้ไปในสถานที่ที่ของนายช่างหม้อนะเขาฆ่า นายช่างหม้อพอเห็นเศรษฐีมาแล้วก็บอกโดยบอกโอ้ยอย่างก็พูดว่านาย ท่าน อย่าทำเสียงดังไป ไอ้ที่สั่งงานไว้นะ ผมทำเสร็จแล้ว เศรษฐีก็ได้รับความโศกเศร้าประดุจดังภูเขาท่วมทับ เสวยเรียกว่ามีเสวยทุกโทมนัส <coughs> มีประมาณมิใช่น้อย นะก็เรียกว่าบุคคลมีจิตใจที่คิดประทุษร้ายต่อบุคคลผู้ไม่ประทุษร้าย เรียกว่าให้บ้านเราเขาว่า ให้กรรมกับท่านนะกรรมนั้นมาถึงตนนะ แล้วก็อย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยครับ พระพุทธองค์ของเราจึง ตรัสไว้ว่า ผู้ทำร้าย ไม่ทำร้ายย่อมได้นะ ย่อมได้ฐานะ10ประการ คือเรียกว่าผู้ประทุษร้ายในท่านผู้ไม่ประทุษร้ายหาอาชญามิได้ ด้วยอาชญา ย่อมพลันถึงฐานะ10อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คือ พึงถึงความทุกขเวทนาอันหยาบความเสื่อมความแตกแห่ง สรีระความเจ็บไข้อย่างหนัก ความฟุ้งซ่านแห่งจิตความขัดข้องแต่ พระราชา ความกล่าวตู่ อย่างทารุณความเสื่อมรอบแห่งหมู่ญาติ ความที่ว่า ยับยั้งแห่งโภคะคือโภคะที่เคยได้ก็จะไม่ค่อยได้อีกประการหนึ่ง ไฟป่าย่อมไหม้เรือนของผู้นั้น เพราะความแตกต่าง แห่งกายของผู้มีปัญญาสามย่อมเข้าถึงนรก เมื่อเป็นเช่นนั้นเศรษฐีก็ไม่อาจจะดูแลนายโฆสกะนั้นตรงๆได้อีก แต่ก็คิดอีกนะคิดหาอุบายว่าอย่างไรจึงจะฆ่ามันเสียได้ มองเห็นอุบายว่า มันต้องมีอุบายนี่มันต้องได้แล้วก็คิดอุบายในอีกอุบายหนึ่ง แต่ ก็จึงส่งมันส่งไปโน่นในสำนักของคนเก็บสวย เก็บสวยก็คือนายเสมียน ให้ในร้อยบ้านของเรา ของให้สวยนะร้อยบ้านนะ จะให้มันตาย จะให้มันตายเสียดังนี้แล้วก็จึงเขียนหนังสือ ไปถึงคนเก็บสวยนั้นว่า ไอ้ผู้เนี้ยนะเป็นลูกชายที่ชาติชั่วของเรา ฆ่ามันเสียเถอะ ฆ่าแล้วก็โยนลงไป ในหลุมคูดเนี่ยนะอย่าให้มันตายดี นะ เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยฉันจะมีรางวัลให้ นะตอบแทน แก่ท่าน ตอบแทนกับท่านลงภายหลังนะดังนี้แล้วก็กล่าวว่าพ่อโคสกะ ก็คนเก็บสวยเนี่ยของฉันอยู่ที่บ้านสวยร้อยบ้านเจ้าจงนำจดหมายฉบับนี้ไปให้เขา ดังนี้จึงเอาจดหมายผูกไว้ที่ชายพก โคสกะนี่ตั้งแต่เกิดมานี่ไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่รู้หนังสืออักษรสมัยเนี่ยไม่รู้ เพราะว่า เราท่านทั้งหลายจะได้เรียนไหมเนี่ย ตั้งแต่เล็กจนโตมามีแต่เกิดทิ้งเกิดทิ้งอยู่เงี้ย เศรษฐีก็คุ้นคิดจะฆ่าเขาแต่ก็ไม่อาจจะฆ่าได้ ก็จะให้เขา ฆ่าได้ อย่างไร โคสกานั้นก็ผูกจดหมายฆ่าตัวเองไว้ที่ชายพกด้วยประการฉนี้เมื่อออกเดินก็จึงพูดกับพ่อว่า ผมไม่มีเสบียงนะไม่มีอาหาร เศรษฐีว่าไม่เป็นไร เจ้าไม่ต้อง เป็นห่วง ด้วยเรื่องเสบียงทางนะการเดินทางในบ้านโน้นบ้านชื่อโน้นในระหว่างทางเศรษฐีผู้เป็นสหายของข้ามีอยู่ เจ้าจงไปกินอาหารเช้าที่เรือนของเขาแล้วจึงเดินต่อไป นายโคสกะนั้นรับว่า ได้ครับ แล้วก็ไหว้ ออกเดินทางไปถึงบ้านนั้นแล้วก็ถามถึงเรือนของท่านเศรษฐี เดินไปพบกับภรรยา ของเศรษฐีเมื่อนางกล่าวว่า เจ้ามาจากไหนจึงตอบว่า มาจากในเมือง ภรรยาของเศรษฐีเจ้าเป็นลูกของใครหรือ โคสกะว่าคุณแม่ผมเป็นลูกของเศรษฐีผู้เป็นสหายของท่าน ภรรยาเศรษฐีนั้น เจ้าชื่อโคสกะหรือ ครับผมชื่อโคสกะ พร้อมกับเวลา ที่เห็นก็เกิดความรักเหมือนกับลูกนะเด็กวัยรุ่นนะ บังเกิดแก่นาง ก็เศรษฐีเนี่ยมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งนางก็มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันประมาณสัก 15-16 ปีเนี่ย รูปร่างสะสวยน่าเลื่อมใสเศรษฐีก็ให้หญิงคนรับใช้นะคนหนึ่ง เพื่อเป็นเพื่อน ของนางเอาไว้ในห้อง พิเศษชั้นบนนะ เรียกว่ามีอยู่ปราสาท7ชั้นอยู่ชั้นบนสุดนะขณะนั้นลูกสาวเศรษฐี ใช้หญิงคนใช้นะไปตลาดในครั้งนั้นภรรยาของเศรษฐีเห็นหญิงทาสีนั้นแล้วจึงถามว่าอ้าวเจ้าจะไปไหน นาง ตอบว่า ข้าแต่แม่เจ้าดิฉันก็จะ ไปตลาด ธิดาของแม่เจ้าน่ะใช้ให้ไปซื้อของ เดี๋ยวท่านก็เลยว่าแม่ ก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปเลยเดี๋ยวมาทางนี้ก่อน ไอ้ที่รับใช้จะไปนั่นน่ะมาทางนี้มาช่วยกัน จงลาดตังล้างเท้า ทาน้ำมันปูที่นอนให้บุตรของเรา จึงทำการรับใช้แล้วพอเสร็จแล้วก็ไปในภายหลัง นางได้ทำตามคำสั่งแล้วเสร็จแล้ว ก็เดินไปตามคำสั่งของ ธิดาเศรษฐี ลูกสาวของเศรษฐีก็ดุหญิงรับใช้นั้นว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมมาช้าเจ้าไปไหนจะต้องนานเฉยๆหรือ หญิงนั้นก็บอกโอ้ ไม่ใช่ มันคือมีเรื่องอย่างนี้ บอกเล่าให้ฟังนะ อย่าเพิ่งโกรธเลยคือ มันมีเรื่องเหตุการณ์นี้ก็มันมีบุตรเศรษฐีชื่อโคสกะเนี่ยเขามา ก็เลยพระแม่เจ้าก็ให้เราเนี่ย ช่วยจัดแจงสถานที่ให้ดังที่ เสร็จแล้วก็เลยไปตลาดจึงมาเนี่ยพอฟังคำว่าโคสกะ บุตรเศรษฐีเท่านั้นก็ มันเหมือน ชื่อนี้มันคุ้นเคยเนี่ยมีความรัก จึง กับลูกสาวเศรษฐีก็เอ๊ะ ถ้าเรานึกภาพนะคือคนนี้ ลูกสาวเศรษฐีเนี่ยอดีตเนี่ยก็คือเป็นภรรยาของนายโคสกะในเวลาที่เขาเป็นนายโกตุลิกะ ก็ได้ถวายข้าวสุกนะข้าวสุกทนานหนึ่งแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งทานนั้นนางจะมาเกิดในตระกูลเศรษฐีนี้ ความรักในปางก่อนก็ได้ท่วมทับ ยึดลูกสาวเศรษฐีนั้นไว้ด้วยประการดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราจึงตรัสว่า ความรักย่อมเกิดด้วยเหตุสองประการ นะด้วยเหตุสองประการอย่างนี้คือความรักผูกพันกันในการก่อนหนึ่งแล้วก็ ด้วยความรักความเกื้อกูลกันในการปัจจุบันขนันบอกว่าเหมือนดอกอุบล ที่อาศัยเปลือกตมและเกิดในน้ำฉะนั้น ที่นั้นนางจึงถามหญิงสาวใช้นั้นว่าเดี๋ยวนี้นะเขาอยู่ที่ไหน หญิงสาวใช้ก็บอกโอ้ยนอนหลับอยู่บนที่นอน ธิดาเศรษฐีเขาก็บอกว่า ก็ในมือของเขานี่มีอะไรอยู่หรือหญิงสาวใช้เขาบอกครับที่ในติดไม่มีอะไรหรอกไอ้ที่ติดตัวก็มีหนังสืออยู่ที่ชายผ้าอยู่ ธิดาเศรษฐีเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะ นั่นจะเป็นหนังสืออะไรเนาะมีความสงสัย เมื่อนายโกสกะหลับสบายเพราะเดินทางไกลมา เมื่อบิดามารดาไม่เห็นก็เลย เพราะว่าเอาใจใส่สั่งคนงานทำโน่นทำนี่ก็ลงเข้าไปในห้องแล้วก็ไป แก้หนังสือนั้นอ่าน เข้าไปในห้องแล้วก็ไป ปิดประตูเปิดประตูหน้าต่างอ่านหนังสือนางเป็น ได้รับการเรียนหนังสือมาก่อน ก็คิดว่าตายแล้วโอ้ยคนเรานี่เนาะ ไม่รู้จริงๆหรอว่า ผูกหนังสือฆ่าตัวตาย เดินทางไกลมันถึงขนาดนี้ ถ้าเราไม่เห็นหนังสือเนี่ยเขาคงไม่มีชีวิตอยู่ดังนี้แล้วก็จึงฉีกหนังสือนั้น แล้วเขียนหนังสืออีกฉบับหนึ่งตามถ้อยคำของเศรษฐีว่าลูกชายของข้าพเจ้าชื่อว่าเจ้าโคสกะ จงให้นำเครื่องบรรณาการมาจากบ้านสวยร้อยบ้าน ทำมงคลกับบุตรสาวเศรษฐีในชนบทนี้ ให้ปลูกเรือนขึ้นสองชั้นใน ท่ามกลางบ้านเป็นที่อยู่ของตน ทำการรักษาอย่างแข็งขันด้วยเครื่องล้อมคือกำแพง และเครื่อง แล้วก็ให้มีบุรุษด้วยส่งข่าวไปให้ข้าพเจ้าว่าการนี้การนี้ฉันทำเสร็จแล้ว เมื่อทำกรรมอย่างนี้ท่านทำแล้วฉันจะรู้สิ่งที่ควรทำแก่ท่าน นะท่านลุงในภายหลัง ก็แลในครั้งนั้นเมื่อเขียนเสร็จแล้วนางก็พับลงไปผูกไว้ที่ชายผ้าของนายโคสกะตามเดิม นายโคสกะนั้นก็นอนหลับตลอดวันลุกขึ้นแล้วก็บริโภคแล้วก็เดินทางต่อไป ในวันรุ่งขึ้น เขาก็ไปสู่บ้านนั้นแต่เช้าตรู่ก็ เห็นนายเสมียนทำกิจที่อยู่ในบ้านนั้นแล้วนั่นก็เลยว่าโอ้นะ โคสกะนั้นแล้วจึงถามว่าอะไรหรือ โคสกะกล่าวว่าคุณพ่อของผมส่งหนังสือมาถึงท่าน นายเสมียนจึงถามว่าอ้าวหนังสือเพื่อต้องการอะไร พ่อจงบอกมาแล้วก็ส่งหนังสือให้ไปแล้วก็อ่านดูก็มีความพอใจ บันเทิงใจ จึงกล่าวกหบดีทั้งหลายว่าผู้เจริญทั้งหลาย ขอเชิญท่านตรวจดูความรักใคร่ในเราของนายเราท่านเศรษฐีทรงบุตร ชายมายังสำนักของพวกเราด้วย ใจว่า จงทำมงคลกับบุตรคนโตของเราพวกท่านจงรีบเอาไม้เป็นต้นมาเร็วดังนี้แล้วให้ปลูกเรือน มีประการดังกล่าวมาแล้วในท่ามกลางบ้าน ให้นำเครื่องบรรณาการมาแต่บ้านร้อยบ้านนำลูกสาว ของเศรษฐีในชนบทมากระทำมงคลแล้วก็ส่งข่าวไปให้แก่เศรษฐีการนี้ข้าพเจ้าทำเสร็จแล้ว นะ เพราะได้ฟังข่าว เศรษฐีนี่ก็ เรียกว่าพยายามฆ่าแต่ไม่ตายเนี่ยนะ พอได้ฟังข่าวว่า ไอ้สิ่งที่สั่งไปอีกอย่างไปเกิดเป็นอีกอย่างสิ่งที่ร้ายกลายเป็นดีกับโกสกะหมด ท่านเศรษฐีเนี่ยไม่ได้ฟังเรื่องนั้นแล้วก็เกิดความเสียใจอย่างขึ้นว่าโอ้ ไม่เราทำอะไรเนี่ยมันไม่สำเร็จเลยนะ ความโศกเศร้าความเสียใจถึงบุตรก็เป็นอันนั้นก็ โรคแล้วก็เกิดขึ้น โรคเขาเรียกว่าโรคเครียดนะบ้านเรานะ ก็ แต่ว่าลูกสาวของเศรษฐีเนี่ย รู้ข่าวเหตุการณ์ทั้งหมดก็บังคับคนว่า บอกว่าถ้าใครๆมาจากสำนักของท่านเศรษฐี ท่านยัง ไม่ต้องบอกแกต้องบอกแกเรานะ อย่าบอกกับเศรษฐีบุตรนะ เศรษฐีนี่ก็ แม้เศรษฐีก็คิดบัดนี้ว่าโอ้ เราเนี่ยไม่ได้ทำ บุตรชั่วชาติคนนั้นเป็นเจ้าของทรัพย์จะไม่ให้นะ ไอ้นี่ไอ้ที่เราจะไม่ให้ทรัพย์เนี่ยของเราเนี่ยดังนี้แล้วก็ จึงบอกนายเสมียนคนว่าลุงฉันปรารถนาจะพบบุตรของฉันนะ ท่านจงส่งคนรับใช้ไปให้เรียกบุตรของเราเนี่ยของฉันมา เขารับว่าได้ ก็ให้หนังสือมาแล้วส่งคนผู้หนึ่งไป ฝ่ายลูกสาวเศรษฐีทราบว่าบุรุษนั้นมายืนอยู่ที่ประตูก็ให้เรียกเข้ามาแล้วก็ถามว่าอะไรหรือมีกิจอะไร คนรับใช้เศรษฐีไม่รับใช้ว่าเศรษฐีนะท่านไม่สบาย เพื่อจะพบลูกชายให้เรียกเขากลับบ้าน ธิดาเศรษฐีก็โอ้ เศรษฐี มีกำลังหรือว่าถอยกำลังแล้วยังแข็งแรงอยู่ไหม คนรับใช้ก็บอกว่ายังบริโภคอาหารอยู่ได้ ลูกสาวเศรษฐีก็ไม่ให้บุตรเศรษฐีนั้นทราบแล้วก็ให้ที่อยู่เสมียนเดินทางแก่เขาแล้วกล่าวว่าท่าน จักไปได้เวลาที่ฉันอยากให้ไปนะพักอยู่ที่นี่ก่อน นั่นมหาเศรษฐีก็ได้กล่าวในเสมียนว่าเอ๊ะลุงที่ส่งไปเนี่ยก็ไม่ได้ ไปในที่บุตรของฉันหรือยังไงหรือให้นายเสมียนที่คนไป อีกคนไปแล้วก็ไม่มา ถ้ากันนั้นก็ไปให้ผู้อื่นไปอีก นายเสมียนก็ไปลูกสาวเศรษฐีก็ รู้บุรุษนั้นมาแล้วในการนั้น ก็เลยถามว่าไอ้เศรษฐีเนี่ย ป่วยหนักหรือเปล่า ภาชนะหนึ่งเข้าภาชนะหนึ่งออกอ้าวเศรษฐีจึงถามนายเสมียนว่าลุงท่านยังไม่ได้หนังสือไปยังบุตรของฉันหรือ นายเสมียนก็บอกส่งไปแล้วแต่คนที่ไปยังไม่กลับ ถ้ากระนั้นท่าน จงส่งผู้อื่นไปอีกนายเสมียนก็ส่งไปลูกสาวเศรษฐีก็บอก ถามพฤติการเหตุการณ์กับบุรุษในวาระที่สามแล้ว บอกว่าข้าแต่นาย เศรษฐีป่วยหนักตัดอาหารเสียแล้ว มีความตายเป็นเบื้องหน้า ภาชนะหนึ่งออกภาชนะหนึ่งเข้าลูกสาวของเศรษฐีจึงคิดว่าบัดนี้เป็นเวลาที่ควรไปได้ จึงบอกกับบุตรเศรษฐีว่าทราบว่า คุณพ่อของท่านป่วย เมื่อเขากล่าวว่า พูดอะไรหล่อนจึงพูดว่า ความไม่สำราญเนี่ยมีแก่บิดาของท่านนั้น นายโคสกะบาทนี้ ฉันควรทำอย่างไรก็ถาม ตกใจนะ ธิดาเศรษฐีก็บอกโอ้ยนายเราก็จักถือเอาเครื่องบรรณาการอันเกิดจากบ้านสวยร้อยบ้านไปเยี่ยมท่าน นายโคสกะนั้น รับว่า ได้ แล้วให้คนนำเครื่องบรรณาการ มาแล้วก็บรรทุกเกวียนไปแล้วก็เดินทาง ครั้งนั้นลูกสาวเศรษฐีเนี่ยก็พูดกับโคสกะนั้นว่า บิดาของท่านเนี่ย ป่วยหนักแล้ว เมื่อเราเอาถือเครื่องบรรณาการมีประมาณเท่านี้ไปให้ท่านเนี่ยจักเป็นการเนิ่นช้านะจะไม่ทันเวลา ท่านจงให้ขนของเนี่ย เอากลับไปเกิด ดังนี้แล้วก็จึงส่งบรรณาการทั้งหมดไปสู่เรือนแห่งตระกูลของตนแล้วก็พิจารณาพูดว่า นายท่านพึงยืนอยู่ข้างเท้าแห่งบิดาของท่านฉัน จักยืนข้างศีรษะเหนือศีรษะเมื่อ เข้าไปสู่เรือนนั้นแล้วก็บอกว่า นางก็บังคับ คนของตนว่า พวกท่านเนี่ยจงถือ เนี่ยไม่ให้คนอื่นเข้าไปนะ ในเรือนนะทั้งข้างนอกข้างในเรือนนะ ที่เราถึงเวลาที่เราเข้าไปนะบุตรเศรษฐีบุตรก็ได้ยืนอยู่ที่ข้างเท้าของบิดา ส่วนภรรยาได้ยืนอยู่เหนือเศียรศีรษะ ขณะนั้นเศรษฐีนอนหงายแล้ว ส่วนนายเสมียน เมื่อนวดเท้าของเศรษฐีนั้นจึงพูดว่านายบุตรชายของท่านมาแล้ว เศรษฐีนะ แต่เขาอยู่ที่ไหนอะตาไม่ค่อยเห็น นะแต่เขายืนอยู่ที่ปลายเท้าไง ครั้งนั้นเศรษฐีเห็นบุตรชายนั้นแล้วก็เรียกให้นายเสมียนมาแล้วถามว่าในเรือนของฉันมีทรัพย์อยู่เท่าไหร่ นายเสมียนก็เรียนว่านายมีอยู่40 โกฏเท่านั้น แต่เครื่องอุปโภคบริโภคบ้านนาและสัตว์สองเท้าสี่เท้ายานพาหนะมีอยู่จำนวนเท่านี้เท่านี้ ใครจะพูดว่าฉันไม่ให้ทรัพย์มีประมาณเท่านี้แก่โฆสกะบุตรของฉัน กลับพูดว่าฉันให้ ลูกสาวเศรษฐีฟังคำนั้นแล้วก็คิดว่าเอ้ยเศรษฐีนี่ เมื่อพูดพึงพูดคำว่าอะไรอื่นเมื่อเป็นเหมือนเร่าร้อนด้วยความโศกสยายผมร้องไห้กล่าวว่า คุณพ่อพูดอะไรนี่พวกเราฟังคำของท่าน ชื่อนี้นะพวกเราไม่มีบุญ ดังนี้แล้วจึงเอาศีรษะประหารเศรษฐีที่นอนอยู่ท่ามกลางอก ล้มลงเอาศีรษะเกลือกกลิ้งอยู่ที่ท่ามกลางอกของ เศรษฐีนั้นแสดงอาการคร่ำครวญ จนเศรษฐีเนี่ยไม่อาจพูดได้อีก เศรษฐีก็ได้ทำกาละหรือว่าตายในขณะนั้น ชนทั้งหลายนี้ได้สดับว่าเศรษฐีถึงอนิจจกรรมคือตายแล้วจึงไปกราบทูลให้พระเจ้าอุเทนได้ทรงทราบ พระเจ้าอุเทนนั้นพอทรง พนากิจ เรียกว่า เผา หรือว่าเอาไปทิ้งป่าช้าตาม ปกติแล้วก็ถามว่าลูกชายหรือลูกหญิงของเศรษฐีนั้นมีอยู่หรือไม่ ท่านเสมียนก็กราบทูลว่ามีอยู่เจ้าข้าลูกชายเศรษฐีนั่นนะชื่อโคสกะ นั่นมอบหมายทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้แก่โคสกะนั้นแล้วก็ถึงแก่อนิจกรรม พระราชาสั่งให้เรียกตัวบุตรเศรษฐีบุตรนั้นในการนั้นก็ในวันฝนตกที่พระลานหลวงมีน้ำขังอยู่ในที่นั้นเศรษฐีบุตรไปแล้วก็เลยหวังว่าจักเฝ้าพระราชา พระราชาก็ทรง เปิดพระแกนก็คือหน้าต่างทอดพระเนตรลูกดูนายโคสกะเดินอยู่ ทรงเห็นเขาโดดน้ำโดดข้ามน้ำมาที่พระลานหลวง เดินมา จึงถามเขาว่า ซึ่งเข้ามาถวายบังคมและยืนอยู่โอ้ เจ้าชื่อโคสกะหรือ เมื่อเขาทูลว่าถูกแล้วข้าพเจ้า ชื่อโคสกะแล้วเขาบอกว่าเจ้าอย่าเสียใจ ว่าบิดาของเจ้าถึงอนิจกรรมการเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา เราก็จะให้ตำแหน่งเศรษฐีอันเป็นของบิดาของเจ้าแก่เจ้าเท่านั้นเอง ดังนี้แล้วก็ส่งบอกอ้าวเธอกลับไปได้ เมื่อกลับไปแล้วพระราชาก็ประทับยืนดูอีก แต่ว่าการกลับมาเนี่ยเขาไม่โดดน้ำ ไม่โดดข้ามน้ำเลยนะ ก็ค่อยๆเดินลงไปครั้งนั้นพระราชาสั่งให้เรียกนายโคสกะบอกว่า ให้เขากลับมาก็ถามว่าเพราะเหตุอะไรหนอพ่อ เมื่อท่านมาไอ้ที่ของเราเนี่ย ตอนมานี่โดดข้ามน้ำแต่ตอนกลับนี่เดินลุยน้ำไม่กลัวเปียกหรือ โคสกะก็ทูลว่าเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้าข้าพระพุทธเจ้า ยังเป็นเด็กในขณะนั้น นี่ชื่อว่าเป็นเวลาเล่น ก็ในการนี้ข้าพเจ้าเนี่ย ได้รับทราบตำแหน่ง จากพระองค์ เพราะฉะนั้นการที่ข้า พระองค์ จะทำเหมือนแต่ก่อนเนี่ย มันไม่เหมาะสม จึงค่อยๆไปจึงจะควรในตำแหน่ง พระราชาสดับคำนั้นแล้วก็ดำริว่าชายผู้นี้มีปัญญาเราจะให้ตำแหน่งเศรษฐีกับเขาในบัดนี้เถิด ดังนี้แล้วก็ประทาน โภคะที่บิดาบริโภคแล้ว ก็ได้ประทานตำแหน่งเศรษฐีพร้อมด้วยสรรพวุธ อย่างละร้อยละร้อย ในโคสกะนั้นก็เมื่อได้เป็นมหาเศรษฐีแล้วก็ยืนอยู่บนรถนะ ยืนอยู่บนรถได้กระทำทักษิณ เขาเรียกว่าเคารพพระนครนะ บนพระนคร ก็แสดงไปให้ชาวเมืองก็รู้ว่าที่นายโคสกะนั้นดูแล้วก็ย่อมหวั่นไหว ก็แม้ลูกสาวของเศรษฐีนะนั่งปรึกษากับนางกาลีสาวใช้ว่าแม่กาลีสมบัติมีประมาณเท่านี้สำเร็จแล้วแก่บุตรของท่านเนี่ยก็เพราะเหตุอาศัยเรากาลีเพราะเหตุอะไรหรือ ธิดาเศรษฐีก็บอกว่าเพราะนายโกสกะเนี่ย ผูกจดหมายฆ่าตัวตายไว้ที่ชายผ้ามาสู่เรือนของเราในครั้งนั้นฉันฉีก จดหมายฉบับนั้นของเขาเขียนจดหมายฉบับหนึ่ง เพื่อทำมงคลกับฉัน ทำอารักขาให้เขาสิ้นกาลนานเท่านี้ กาลีโอ้ยท่านรู้เห็นเหตุการณ์เพียงนี้แต่เศรษฐีมุ่งแต่จะฆ่าเขาตั้งแต่เขาเป็นเด็ก ก็ไม่อาจฆ่าได้อาศัยในโกสกะนี้อย่างเดียวสิ้นทรัพย์ไปเป็นอันมาก โอ้ย ธิดาเศรษฐีบอกโอ้ยเศรษฐีเนี่ยท่านทำกรรมหนักเนาะ ท่านธิดาเศรษฐีนั้นเห็นนายโกสกะกระทำประทักษิณพระนครแล้วไปสู่เรือนจึงหัวเราะด้วยเสียงอันดังว่าสมบัติมีประมาณเท่านี้เท่านี้สำเร็จแล้วเพราะอาศัยเรา เศรษฐีบุตรเห็นอาการนั้นถามว่าท่านหัวเราะทำไมหรือ โอ้ธิดาเศรษฐีบอกว่าเพราะอาศัยเหตุอันนี้ เศรษฐีบุตรก็จึง บอกเหตุนั้น ธิดาเศรษฐีนั้นไม่บอก บอกให้เล่าเศรษฐีบุตรบอกเล่ามาเดี๋ยวนี้มันมีเหตุการณ์อะไรหรือบอกไม่บอก เศรษฐีบุตรบอกขู่ทำไมบอกได้ เดี๋ยวจะฟันเจ้าให้ขาดเป็นสองท่อนนะชักดาบออกมาเลยนะ ธิดาเศรษฐีก็ดันจึงบอกว่าที่ดิฉันวรก็เพราะคิดว่าสมบัติมีประมาณเท่านี้ท่านได้แล้วก็เพราะอาศัยฉัน เศรษฐี ถ้าว่าคุณพ่อของฉันมอบมรดกของตนให้กับฉันแล้วท่านจะ ได้เป็นอะไรในทรัพย์สมบัติได้ยินว่าเศรษฐีไม่รู้เรื่องอะไรสิ้นการเท่านี้ เพราะฉะนั้น จึงไม่เชื่อถ้อยคำของธิดาเศรษฐีนั้นครั้งนั้นธิดาเศรษฐีนั้นได้เล่าเรื่องนั้นทั้งหมดแก่ เศรษฐีบุตรนั้นแล้ว บิดาของท่านให้หนังสือฆ่าตัวตายส่งมาแล้วดิฉันได้แปลงจดหมายสมัย เนี่ย เรียกว่า เศรษฐีบุตรพูดก็ยังไม่เชื่อว่า จริงๆก็คิดว่าอย่างนั้นเจ้าจงถามแม่กาลีดังนี้แล้วก็จึงกล่าวว่า ได้ยินว่า เรื่องนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือ นางกาลีก็กล่าวว่า พ่อเอ้ยตั้งแต่ท่านเป็นเด็กมาเศรษฐีนะประสงค์จะฆ่าท่านแต่ไม่สำเร็จ อาศัยท่านเนี่ยก็ทรัพย์ก็หมดไปหลายตังค์ นะ ท่านพ้นจากความตายในที่เจ็ดแห่งนี้บัดนี้มาแล้วจากบ้านสวยถึงตำแหน่งเศรษฐี พร้อมกับสรรพวุธอย่างละร้อย เศรษฐีพอฟังคำนั้นแล้วคิดว่า เราทำกรรมหนักเนาะเราพ้นจากความตายเห็นปานนี้แล ท่านคิดดังนี้แล้วก็ด้วยความไม่ประมาท เราจักไม่ประมาทดังนี้ก็สละทรัพย์วันละพัน ตั้งโรงทานไว้เพื่อให้คนเดินทางไกลเกิน ด้วยคนกำพร้าเป็นต้นแล้ว เนี่ยก็เราตั้งกุดุมพีชื่อว่ามิตตะ ให้เป็นผู้ ขวนขวายในการรับภาระหน้าที่แจกโรงทาน อันนี้ โฆสกะเศรษฐี ก็ได้บังเกิดขึ้นนะ โฆสกะเศรษฐีก็ได้บังเกิดขึ้นแล้ว อันนี้ เนี่ยโอ้โหมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยนะ พอมองดูเวลาก็ วันนี้ก็เวลาก็ เหลือเยอะมาอีกสักหน่อยนึง ตอนนี้ไป ก็คงจะ หมดเวลาแล้วเนาะก็คงจะขอหยุดไปเท่านี้ก่อนพรุ่งนี้มีเวลาก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะวันนี้เป็นวันอุโบสถศีลเนอวันพระเนอยังไงก็เข้าวัดเข้าวาฟังธรรมหรือว่าตั้งจิตอธิษฐานรักษาศีลเจริญภาวนากันเนอ ทำวัดสวดมนต์กันนึกถึงทบทวนศีลห้าศีลแปดของเราเนี่ยวันพระวันศีลเนี่ยเนอ